สนับสนุนโดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมคนไทยชอบตั้งศาลพระภูมิทำไมต้องมีศาลพระภูมิครับ
ก็สืบเนื่องมาจากมีความเชื่อเรื่องพระภูมิเจ้าที่
อืม
พระภูมิเจ้าที่ก็มีในหลักพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
เอ้า
เทวดาอยู่ชั้นรองรองลงไปจากชั้นจาตุมหาราช ก็มีอยู่ท้าวทัตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวเวสสุวรรณก็มีกล่าวถึงอยู่แล้ว
อืม อืม เอ้าหลวงพ่อแล้วสองพันกว่าปีก่อนเนี่ย ในอินเดียเขาตั้งศาลพระภูมิกันเหรอ
ก็ไม่มีปัจจุบันนี้ก็ไม่มีเพียงแต่ว่า
อืม
คนไทยก็มีความเชื่อ ผสมกับคนจีน
อื
คนจีนก็
ม
ตั้งติจูเอียะก็คือเจ้าที่นั่นเอง
ครับ ครับ
นั้นเกิดขึ้นจากความเชื่อเกิดขึ้นจากความเคารพ
แต่ศาลคนจีนกับศาลคนไทยต่างกันหลวงพ่อของคนไทยเนี่ยเขาให้อยู่นอกบ้านคนจีนอยู่ในบ้าน
ก็ในบริบทก็คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าจะให้ท่านอยู่ตรงไหนท่านเพราะท่านพระภูมิท่านคงไม่มาตั้งกฎเกณฑ์ว่าจะขออยู่ตรงนั้นตรงนี้เพราะท่านง่ายๆท่านไม่ได้มากเรื่องอะไร
อืม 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 ครับแล้วจริงๆอย่างหลวงพ่อไปดูพวกร้านเขาขายศาลพระภูมินะมันจะมีหลายทรงหลายแบบเนี่ยจริงๆแล้วคือมันมีความแตกต่างกันไหมฮะ
ที่สร้างหลายทรงหลายแบบตามใจคนชอบ
อืม
ก็เหมือนรถยนต์ก็มีหลายสีหลายแบบหลายแบรนด์
ครับหลวงพ่อในหลักของการตั้งศาลพระภูมิเนี่ยบางคนก็บอกว่าห้ามตั้งเข้าหาบ้านต้องหันหันออกนอกบ้านบางคนก็ต้องเอาหาบ้านอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือมันมีหลักของมันไหม
อันนี้อันนี้ในหลักพุทธศาสนาไม่มี
อ๋อ
หลักพระคุณเจ้าก็ไม่ได้สอน
ครับ
เป็นความเชื่อ
อืม
ที่ญาติโยมก็เชื่อเชื่อกันมา
ฮะ
นั้นขอแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าเชื่ออย่างไร
อืม
เชื่อแล้วมีความสุข
ครับ
ให้ทำอย่างนั้น
อืม
เพราะไม่มีหลักปฏิบัติให้ ให้ปฏิบัติแบบชัดเจน
แล้วรวมไปถึงการที่บอกว่าบูชาด้วยไหมหลวงพ่อบอกว่าอ่าบูชาเขาบอกว่าต้องบูชาของที่เป็นมงคลของที่มีมีน้ำมีธูปมีอะไรอย่างเงี้ย
อันอันนี้ก็ไม่มีในคำสอนพุทธเจ้าเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่
อ๋อ
เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ
ส่วนใครเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยไม่ปรากฏชื่อ เรื่องความเชื่อยาวนานเนี่ยไม่ปรากฏชื่อนะ
อืม
แต่ยืนยันได้ว่าไม่ปรากฏในคำสอนทางพุทธศาสนา
คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วสบายใจ
ทำแล้วสบายใจ
อืม
ก็ทำ
อืม
ก็เหมือนคนคล้องพระเครื่อง
ครับ
ถ้าคล้องแล้วสบายใจก็คล้อง
ครับ
บางคนยังไปตั้งเงื่อนไขว่าต้องคล้ององค์ขี้เลยนะหนึ่งองค์สามองค์ห้าองค์
นะ เออ
อะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็นี่คือหลวงพ่อในในในความในความเชื่อของคนไทยที่มีมามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนอกจากจะมีการเขาเรียกว่ามีการตั้งช้างม้าเอ่อนางฟ้อนอะไรเงี้ยนะแล้วคือตอนหลังมีม้าลายด้วยหลวงพ่อพวกนี้คือมันเกิดมายังไงอ่ะ
มันเป็นความเชื่อ ก็เกิดมาตามวิวัฒนาการความเชื่อของมนุษย์เนี่ยแหละความเชื่อมนุษย์มันวิวัฒนาการไปเรื่อยเนี่ย
ครับ อืม
คิดไปเรื่อยเอ๊เจ้าจะต้องใช้ม้าหรือเปล่าต้องใช้ช้างหรือเปล่า
ครับ เอา
ประกอบกับคนที่ทำขายก็เชียร์นะ
ครับ
คนที่ทำขายพวกนี้เชียร์
อืม
คนไปซื้อก็ให้คันไม่เอาไปก็ขาด
อืม
ส่วนมากขายเป็นแพ็กเกจนะ
อืม
เป็นแพ็กเกจเลยไม่ได้ขายศาลอย่างเดียว
เออ
มีเครื่องประกอบศาลเสร็จสรรพเลย
อืมซึ่งจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกว่าทำแล้วสบายใจ
ทำแล้วสบายใจ
ก็ทำ
ทำ
คำถามสุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อเห็นบ่อยๆเลยตามวัดเนี่ยจะมีอยู่โคนต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยซากปรักหักพังของศาลพระภูมิที่มันชำรุดแล้ว ตีจูเอี้ยก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วคือถามว่าคนทำไมต้องมาตั้งตรงนั้นนะนะแล้วก็ถ้าคนเราบางทีแบบเจอของที่มันชำรุดอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือควรจะไปวางไว้ที่ไหนดี
คือภาษาอังกฤษเรียก expire ใช่ไหม
นะหมดอายุ
ของที่หมดอายุ นั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อมันแตกหักแล้วก็ควรจะทิ้งไปแต่นี่คนที่ทิ้งก็ใจไม่แข็งพอ
โอ้แน่นอน
เกรงว่าจะทิ้งลงถังขยะทิ้งเปลือกไปจะเป็นบาป
อืม
ก็ฝากที่พระก็แล้วกันที่วัดถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะก็ไม่เป็นไรนะสุดแท้แต่พระคุณเจ้าจะโปรด
อืม อืม
ก็กลายเป็นภาระภาระ ต้องมาเคลียร์ให้หลวงพ่อที่วัดด่านในนี่เคลียร์ประมาณห้าสิบศาลนะ
โอ้โห
ศาลแตกศาลหักศาลพัง
อืม
ก็นิมนต์พระมาสวดถอนสืบขึ้นลบไปอัพไปทิ้งก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรทุกวันนี้
อืม สุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าชำรุดที่บ้านคุณให้คุณไปทิ้งถังขยะหรือยังไงหลวงพ่อ
ก็ทิ้งที่ไหนก็ได้ไม่มีโทษไม่มีพิษไม่มีภัย
อ๋อ
เพราะมันมันแตกหักแล้ว
คือมันขึ้นอยู่กับเจตนาใช่ไหม
ขึ้นกับเจตนาแล้ว
อื
แต่ถ้าของท่านดีๆอย่าไปทิ้งนะ
ม อืม
เฉพาะแตกๆหักๆหมดอายุแล้ว
อื มเข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ